ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบใดโดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทผู้สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ใคร่ในการฟังธรรมะ ธรรมะนั้นโดยที่แท้จริงแล้วมีหน้าที่ ล้างความชั่วล้างความมืด ล้างความบอดล้างกิเลสล้างตัณหาล้างราคะล้างโทสะ ล้างอวิชชาที่มีอยู่ในจิตในใจของตนของเราท่านทั้งหลาย จะมีการสั่งสมในรูปแบบต่างๆทางอายตนะทั้งหกนะคือรูปเสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โดยมีตาหูจมูกลิ้นกายใจทำหน้าที่เป็นสื่อและสะสมกิเลสไว้ดังนั้นธรรมะจึงมาบอกความจริงแก่เรา ตอนที่แล้วเล่าไปถึงในตอน สวรรค์ชั้นนิมมานรดีนะก็ได้จบกันไปคลิปนี้เป็นคลิปที่แปดนะคลิปที่แปด นะ จะมาเล่าถึงปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิเทวภูมิอันดับหกนี้เป็นดินแดนแห่งความสุขเป็นสวรรค์เทวโลกชั้นสูงสุดฝ่ายกามาพจรนะ กามาวจรก็ว่าได้นะอันเป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทพเจ้าท้าวฟ้าทั้งหลาย เพอสวยนะโพสวยกามคุณบารมที่เทวดาอื่นรู้ตามนะเทวดาอื่นรู้ตามแล้วตามความต้องการของตนแล้วเนรมิตให้ก็คือตัวเองต้องการอะไรเนี่ยเทวดาอื่นจะอ่าจะต้องเนรมิตให้เป็นที่อยู่อันประเสริฐโดยสุขสมบัติยิ่งกว่าสวรรค์ชาวฟ้าทั้งหลายนะ โดยมีเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่มเหสัก ทรงนามว่าท่านท้าวปารนิมมิตะนะเทวาธิราชนะทรงเป็นอธิบดีนะ เพราะฉะนั้นสวงสวรรค์ชั้นนี้จึงมีนามว่า ปารนิมมิตวสวัตตีเทวภูมินะภูมิเป็นที่อยู่แห่งเทวเทพอันมีท่านท้าวปรนิมมิตะนะเทวราธิราชเทวาธิราชทรงเป็นอธิบดี ยอดสวรรค์เมืองฟ้าแดนสุขาวดี อันมีนาม ว่าปรนิมมิตวสวัตตีภูมินี้ เป็นเทพนครที่ตั้งอยู่เหนือสวรรค์ชั้นนิมมานรดีขึ้นไปเบื้องบนไกลแสนไกลณสวรรค์ชั้นนี้ นอกจะมีทิพยสมบัติอันวิเศษเช่นปราสาทพิมาน และสวนขวัญอุทยานทิพย์อันสวยงามวิจิตรบรรจงยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆแล้วนะสวยสวยงามวิจิตรบรรจงยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆแล้ว การเป็นอยู่ของเทพผู้อุบัติเกิดในสวรรค์แดนนี้ ก็ยังแบ่งออกเป็นสองแดนคือ หนึ่งแดนเทพยดานะสองแดนมารนะ กล่าวถึงแดนเทพยดาเทพยดานะ ก็ในแดนเทวดานี้ก็มีเทวาธิราชผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่า สมเด็จท่านท้าวปรนิมมิตเทวาธิราชทรงเป็นพญาเจ้าฟ้าปกครองเทพดาทั้งหลายในปรนิมมิตวัสวัตีสวรรค์นี้ ให้ได้รับความสุขสำราญชื่นบานบันเทิงจิต สองแดนมาร ก็ในแดนมารนี้พญามาราธิราชนะผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่า สมเด็จท่านท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชนะ มาราธิราชนะทรงเป็นเจ้าฟ้าปกครองเทพดาผู้เป็นมารทั้งหลาย ในปรนิมมิตวัตวัตตีภูมินี้ ให้ได้รับความสำราญด้วยการเสวยทิพยสมบัติทิพย์นะเป็นสุขประมาณนะตามสมควรแก่อัตภาพ ตามกำลังแห่งบุญ จึงเป็นอันว่าณเบื้องสวรรค์ชั้นฟ้าอันมีนามว่าปรนิมมิตวัตวัตติภูมินี้ มีการปกครองเหล่าเทพแบ่งออกเป็นสองพวกนะสองภาค คือภาคเทพยดาฝ่ายหนึ่ง ภาคฝ่ายหมู่มารนะต้องอยู่คนละแดน คนละฝ่ายมีเขตแดนกั้นกลางในระหว่างกลาง เทพยดาและหมู่มารต่างฝ่ายต่างอยู่หาได้ไปมาหาสู่กันกันและกันไม่ ทุกผู้ล้วนแต่รับความสุขอันประณีตประเสริฐทิพยสมบัติงานณทิพยสถานวิมานแห่งตนมีความสำราญยิ่งกว่าอายิ่งกัน มากกว่าสวรรค์ชั้นฟ้าอื่นนะเฉพาะเป็นเทพผู้อุบัติเกิดในสวงสวรรค์ชั้นสูงสุดนะ ต่อไปจะกล่าวถึงทางไปสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมินั้นเราจะไปนั้นจะมีวิธีปฏิบัติเช่นใดต้องทำอย่างไรถึงจะได้ไปนะดังนั้น จึงจะต้องมีการสั่งสมบุญกุศลนะหากจะมีปัญหาว่าการที่จะได้มีโอกาสนะปฏิบัติเกิดเป็นเทพเจ้าเหล่าเทพยดานะ เหล่าเทวดาเนี่ยเสวยทิพยสมบัติเป็นสุขอยู่ณแดนสุขาวดีนะปรนิมมิตวัต วัตตีสวรรค์นะซึ่งมีสมเด็จท่าน ท้าวปรนิมมิตเทวาธิราชทรงเป็นเทวา ธิบดีผู้ปกครองนี้นั้นจะต้องทำบุญกุศลประกันใดบ้างเล่า ความวิสัชนาก็มีว่า ต้องอุตสาห์ก่อสร้างกองการกุศลให้ยิ่งใหญ่เป็นการอุทิศนะอบรมจิตให้สูงส่งด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญกันอย่างจริงๆนะจริงๆจังๆมากไปด้วยศรัทธาปสาทะอย่างยิ่งยวดและถูกต้อง ทั้งนี้นะก็เพราะว่าผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงยิ่งเท่านั้น จึงจะบันดาลให้ไปอุบัตินะอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ ในกรณีนี้พึงทราบพระบาลีที่ทางไปสู่ปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์แดนสุขาวดี ซึ่งมี ในปรากฏในพระสูตร ต่างๆดังนี้ในทานสูตรนะกล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวพระสารีบุตรตอนหนึ่งว่าในเวลาหนึ่งว่า ดูกรสารีบุตรนะการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทานไม่มีความหวังอะไรเลยนะไม่หวังไม่หวังในผลแห่งทานนะไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทานนะไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมการให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่า เราจะผู้เป็นผู้จำแนกแจกทานเช่นเดียวกับฤาษีทั้งหลายแต่กาลก่อนคือ ฤาษีอัตตกะฤาษีอมกะฤาษีรามะเทวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตของเราจะเลื่อมใส จะเกิดความปลื้มใจและโสมนัสนะเขาให้ทานด้วยความคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตของเราจะเลื่อมใส จะเกิดความปลื้มใจและโสมนัสอย่างมากนะเขาผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำกาลกิริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะ ในบุญกิริยาวัตถุสูตรนะในบุญกิริยาวัตถุสูตรนะพระพุทธเจ้านะได้ตรัสกล่าวภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรนะเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้กระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จโดยทานมีประมาณยิ่ง กระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่เจริญนะแต่ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยนะคือไม่นั่งสมาธิเลยนะเมื่อถึงการแก่กิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมถึงสาย ความเป็นสายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตติ ดูกรเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีจอมเทพในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนั้นทรงทำบุญกิริยาวัตถุด้วยสำเร็จด้วยทาน เป็นอดิเรก ทรงทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกท้าวเธอนะจึงเจริญรุ่งเรืองก้าวล่วงเหล่าชั้นเทวดา ชั้นปรนิมมิตวัตวัตตีสวรรค์โดยฐานะสิบประการคือ หนึ่งอายุทิพย์นะสองวรรณทิพย์สามสุขทิพย์สี่ยศทิพย์ห้าอธิปไตยทิพย์หกรูปทิพย์นะเจ็ดเสียงทิพย์ นะแปดกลิ่นทิพย์เก้ารสทิพย์นะโพ สิบโผฏฐัพพะทิพย์นะ จะเห็นได้ว่า ทำทานด้วย ด้วยการให้ทานนะ ทำกุศลด้วยการให้ทานแล้วก็ได้ศีลเป็นอดิเรกนะแต่ไม่ทำไม่ทำด้วย อาการภาวนาคือการนั่งสมาธิอะไรเลยนะดังนั้นจึงมีโอกาสไปเกิดเป็นแค่เทวดา ในในสังคีติสูตรนะกล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับภิกษุพระสารีบุตรไว้ว่าดูกรสารีบุตรนะบุคคลบางคนในโลกนี้ ยอมถวายข้าวน้ำผ้าผ่อนยวดยาน ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่นั่งที่พักที่อาศัย และสิ่งที่เป็นอุปกรณ์แก่ประทีปนะให้เป็นทานแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาย่อมมุ่งหวังสิ่งที่ตนให้ไปโดยเขาได้ศึกษามาว่า พวกเทพเจ้าเราปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์เป็นเทพที่มีอายุยืนมีวรรณะงามมากไปด้วยความสุขดังนี้แล้วเขาจึงจินตนาการนะปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเราพึงเข้าถึงความเป็นสายแห่งพวกเทพเจ้าเราปรนิมมิตวตีสวรรค์เถิด เขาตั้งจิตนั้นไว้ อธิษฐานจิตนั้นไว้ อบรมจิตนั้นไว้ จิตของเขาน้อมไปในสิ่งที่ต่ำไม่ได้อบรมเพื่อคุณเบื้องสูงก็คือไม่ได้ภาวนาไม่ได้นั่งสมาธิอะไรนะ เช่นนี้แล้วย่อมเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนั้นก็ข้อนี้แลเรากล่าวสำหรับบุคคลผู้มีศีล ไม่ใช่สำหรับบุคคลผู้ทุศีลผู้มีอายุทั้งหลายความตั้งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จลงได้เพราะเป็นของที่บริสุทธิ์ ในข้อความในสูตรต่างๆนะที่ยกเอามาอ้างนี้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจะเห็นได้อย่างแจ้งชัดแล้วว่าการที่จักได้อุบัติไปเกิดเป็นเทพยดาณ สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวตีนั้น จักต้องมีปฏิปทาเป็นประการใด คือจักต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เห็นจะไม่ต้องกล่าวอ้างให้มากมายไปก่อนนี้นะ ก็ได้ลำดับต่อไปนี้จะขอถือเอานำชีวประวัติของมนุษย์ผู้ตายไปผุดเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นเมืองฟ้าคือชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเทวโลกมาเล่าให้ฟังอีกนะดังต่อไปนี้ เนี่ย ก็ อาตมาก็แสดงธรรมมาสมควรแก่เวลาจึงขอยุติ การแสดงธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ในคราวต่อไปจะขอนำชีวประวัติมนุษย์ผู้ตายไปผุดเกิดเป็น เทพพยดาในสวรรค์ชั้น สูงสุดคือปรนิมมิตวตีใน สวรรค์ชั้นที่หกนะมาเล่าให้ฟังอีกต่อไป ซึ่งต่อไปก็คอยฟังกันต่อไปก็ขอยุติการแสดงธรรมะเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้